ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาจากช่องพี่ Mr.NutJaa นะครับ วันนี้พี่ Mr.NutJaa ก็จะมาทำการ <coughs> ด้านหลังนะครับ แอร์ Mitsubishi ครับ Mister Slim นะครับ Mister Slim ก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นหน้ากากทองนะครับเนี่ยฮะ จะมีสีทองทองอยู่ตรงข้างบนนะครับเห็นเปล่าไม่รู้นะชัดเปล่าไม่รู้เนี่ยพอดีผมยังไม่ได้ปีนกระไดขึ้นไปนะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาทำการล้างแอร์นะครับล้างแอร์แบบ ง่ายๆนะครับ ล้างแอร์แบบง่ายๆมันจะง่ายแบบไหนเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับนี่ฮะ อันนี้ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เก้าพัน บี ที ยู ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะมา เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการถอดก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เลยโอ้ ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะ กด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ Mr.NutJaa ก็จะพาไปล้างแอร์นะครับโอเค let's go ครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ครับก็มีผ้าล้างแอร์ครับ เนี่ยครับเนี่ยเป็นห่อนี้นะครับขนาดสองคูณสามเมตรนะครับ ก็จะมีไขควงเช็คไฟครับไขควงธรรมดาครับอันนี้ไขควงธรรมดาสลับสลับด้ามครับ ก็จะมีมีดครับมีดไว้ เผื่อใช้ปอกสายไฟนะครับก็จะมีครีมครับ
คัตเตอร์หรือเปล่า
แล้วก็เทป เทปพันสายไฟนะครับ
แล้วก็ไขควงนะคะ
เทปพันสายไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราเข้าไปในทั้งในห้อง
และอันนี้เอาไว้ที่ล้างแอร์ค่ะ เนี่ย
อันดับแรกเลยเราขึ้นไปข้างบนครับ ถอดฟิลเตอร์ออกมาก่อนนะครับถอดฟิลเตอร์ออกมาก่อน
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะฟิลเตอร์จะอยู่ทางด้านบนนะครับ อันนี้เราเริ่มกันแล้วนะครับไวมากเลย ทำงานกับพี่ Mr.NutJaa นะครับ
โอ้มันสูงจังเลยอ่ะ
เนี่ยนะครับ
เฮ้ย
ถอดถอดฟิลเตอร์ออกมาก่อน อ้าวผู้ช่วย
จิ้งจก
นะ ถอดฟิลเตอร์ออกมาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาฟิลเตอร์ไปล้างก่อนรอรอก่อนนะครับ ครับก็ เรามาต่อกันเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเอาฟิลเตอร์ออกไปแล้วนะครับเอาไปล้างตากแดดไว้ข้างนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการอ้อก่อนอื่น มันจะมีเบรกเกอร์อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลังทางนู้นผมได้ทำการสับลงก่อนนะครับเพราะว่าการทำการล้างแอร์หรือทำอะไรเกี่ยวกับระบบแอร์เราควร ตัด main main เบรกเกอร์ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ไฟ จ่ายเข้าไปใน ตัวแอร์ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถอดฝาครอบนี้กันเลย นะครับมันจะมียางอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แงะออกมาเพราะว่ามันเป็นน็อต ระวังมันหล่นนะครับ เราเก็บดีๆนะครับระวังร่วงหาย จะมีน็อตอยู่สองตัวทางด้านนี้นะครับแล้วก็ถอดออกมา ถอดฝาออกก่อนนะครับนี่ ฝาตัวนี้ครับแล้วก็เราก็จะมาทำการถอดเจ้าตัวนี้นะครับ งัดชะงัด ข้างบนจะเป็นล็อกนะครับ อืม อ่าหลุดมาแล้วงัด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 หน่อยนะครับชะงัดชะงัด โอเค ก็เอาใช้ควงเช็คไฟเช็คโอ้มีไฟด้วยนะครับเนี่ย มีไฟได้ยังไง ผมก็ยังงงอยู่ มีไฟด้วย ยาสับเบเกอร์ป่ะ โอเค ไปสับเบเกอร์อยู่นะครับจะเอาสายไฟออก โอเค นะครับงัดต้องงัดงัดหน่อยครับ โอเคมันมีรางน้ำอยู่ อันนี้จะชุดชุดสวิงนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะมีรางน้ำในตัวตัวนี้ครับมีรางน้ำในตัวมีท่อท่อทิ้งน้ำครับ โอเค ถอดออกไปมันจะเป็นชุดสวิงแล้วก็รางน้ำในตัวครับ ฝั่งนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับฝั่งนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ
ติดกันอีก ห่างเกิน ความตัวหาตัวความตัวหา เออ เออ ไอ เออ N T ติดกัน
<laughs> ถอดสายไฟครับ line neutral common line neutral common อันนี้ neutral พันเทปนะครับเผื่อใครไปเปิดเบรกเกอร์ อ่าดูก่อนนะครับไม่ต้องเอาหลุด ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับผมได้ทำการถอด พัดลมออกมาแล้วนะครับใบพัดลมแล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับนี่ ตัวมอเตอร์ ถอดไม่ยากครับนี่ จะเข้าทางนี้ครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำการเอาพัดลม ใบพัดลมไปล้างก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่นะครับโอเคนะครับ ครับก็ผมได้ทำการ ขึง ถุงไอ้นี่แล้วนะครับ ถุงผ้า สำหรับล้างแอร์นะครับนี่ นี่นะครับ เป็นรูปลายทหารดิจิตอลสวยๆครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาถุงคลุมนะครับถุงก๊อบแก๊บคลุมไว้ ส่วนข้างล่างเดี๋ยวผมจะเอาถังน้ำมาลองครับมันจะเป็นสายรองไปข้างล่างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับอันนี้ผมได้ทำการถอดใบพัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดมอเตอร์ออกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างแอร์แล้วนะครับอันนี้ผมคลุมพลาสติกกันน้ำกระเซ็นเข้าบอร์ดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาสายน้ำก่อน นี่ครับสายน้ำผมมาแล้วครับตัวนี้มันจะปรับน้ำได้ครับ โอเคครับนี่ครับน้ำมาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะปรับแรงดันน้ำดูก่อนนะครับของผมจะเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ ปรับเบาๆ เอาแล้วนะครับบรรเลงฮะ ล้างครับ
เลือกที่มีที่พักได้แล้ว
เอาแบบง่ายๆไปก่อน แบบนี้มันก็เย็นกันนะครับ นะครับค่อยๆแปรงไปครับแปรงแปรงไปตามตามคีบนะครับอย่าไปแปรงฝางคีบ เดี๋ยวคีบมันจะล้มหมดพอถ้าเกิดล้มแล้ว มันจะไม่มีไอเย็นออกมา แล้วเราก็ล้างให้สะอาดนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยครับผมได้ทำการล้างแบบนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กำลังดีนะครับ นะครับวิธีการล้างแอร์แบบง่ายๆจากพี่นัทจ๋านะครับโดยใช้ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับเดี๋ยวผมไปทำตรงจุดอื่นก่อน ครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำล้างของคอยร้อนต่อนะครับนี่ อยู่ทางด้านนอกครับด้านในอยู่ในห้องนะครับ นะฮะ อันนั้นผมจะทิ้งน้ำให้มันสะเด็ดก่อน โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอดเลยนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ อ้าว ถอดหมดแล้ว ง่ายมาก นะครับเดี๋ยวผมจะจะทำการล้างขี้ฝุ่นตรงนี้ออกนะครับเนี่ย ตามตะแกรงเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น แอร์ระบบธรรมดานะครับไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับโอเค ก่อนเราจะล้างแอร์เราจะดูด้วยว่ามอเตอร์เราอ่ะ มีเป็นแบบยังไงเป็นแบบ ฝาปิดทึบหรือเป็นแบบ ฝาระบายความร้อนมันหมายความว่าถ้าเกิดฝาระบายความร้อนอ่ะ ตรงมอเตอร์มันจะมีรูเข้าไปถึงขดลวดทองแดงอันนั้นน่ะเราต้องระวังครับอย่าให้โดนน้ำนะครับและอันดับต่อไปนะครับช่วงระบบไฟฟ้านะครับถ้าเกิดท่านให้ทางที่ดีก็เอาถุงพลาสติกมาคลุมนะครับ นะครับโอเค ก็ล้างไม่ยากนะครับภายนอกครับล้างเอาพวกขี้ฝุ่นออกนะครับโอเค นะครับวิธีล้างนะครับ อันนี้ผมเอาพลาสติกคลุมไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มล้างเลยนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เนี่ยครับพี่นัทจาจะล้างแบบง่ายๆนะครับ ล้างแบบง่ายๆก็เย็นได้นะครับ นะ ง่ายไหมครับเนี่ยล้างฝุ่นออกครับ ถ้าเกิดฝุ่นมันไปเจาะเกาะตามครีบเยอะมันก็ จะทำให้ระบบความระบายความร้อนไม่ดีครับ พอเราระบายความร้อนไม่ดีมันก็ ไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีครับก็ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ นะ ล้างไม่ยากนะครับอันนี้ พยายามอย่าให้น้ำเข้าไปในระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นเป็นแบบระบบปิดนะครับ ไม่ใช่ระบบเปิดถ้าเกิดระบบเปิดนี่แต่ระบบเปิดสมัยนี้มันเป็น สมัยยุคโบราณนะครับที่เขาจะไม่ใช้กันแล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถไปตั้งตามนอกอาคารได้ครับมันอาจจะตั้งแล้วก็ต้องมีหลังคาคลุมอีก หรือไม่ก็ ไอ ไออะไรอะโครงตัวนี้ก็ต้องป้องกันน้ำได้ เป็นอย่างดีนะครับ เพื่อกันน้ำเข้าไปครับปกติถ้าถ้าเกิดเป็นมอเตอร์แบบที่มีรูอ่ะ มันก็จะไม่สามารถ ฉีดน้ำเข้าไปได้ครับ ฉีดเข้าไปเดี๋ยวเกิดความชื้นแล้วเราเปิดไปก็เกิดการช็อตไหม้นะครับ โอเคหมดละไม่มีอะไรมาก ยากไหมครับท่านผู้ชมไม่ยากเนาะ ขันน็อตฝา ฝาด้านบนนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลย แล้วก็ฉีดไปที่ตาม อ่าตามคีบมันเลยครับ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับจ้างช่างเข้ามาก็แล้วแต่ว่าเขาเลือกจะเท่าไหร่ครับ แต่แถวบ้านขั้นต่ำผมก็สี่ร้อยบาทนะครับ ล้างเองก็จะประหยัดนะครับแต่แค่ ลงทุนซื้ออุปกรณ์หน่อยนะครับโอเค ก็จบแล้วนะครับ การล้างภายนอกนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe เป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับดูวิดีโอนานๆครับถูกใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ ไปดูเช็คทางด้านบนครับว่ามันแห้งหรือยังอะไรประมาณเนี้ยครับโอเค ครับเดี๋ยวเราก็จะเอา ใบพัดลมใส่เข้าไปก่อนนะครับนี่ฮะ วิธีการใส่ ไม่ยากนะครับง่ายๆถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ ครับตอนนี้ ผมก็ได้ทำการล้างแอร์แล้วนะครับล้างแอร์แล้วทำการประกอบแอร์ จนเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเป็นไงบ้างครับสภาพ ประกอบเข้าเหมือนเก่าอย่างเดิมแล้วครับเนี่ยครับยี่ห้อ Mitsubishi Mister Slim ตัวนี้เป็นตัวหน้ากากทองนะครับ จะให้ความเย็นได้ดีมากเดี๋ยวเรามาลอง test ดูเลยว่า มันจะเย็นขนาดไหนเอาโน้นไปปิดหน้าต่างแล้ว
โอเค Living Speed
อ่าครับ ทำการเปิดแล้วนะครับ on ไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้ว ตั้งอุณหภูมินี้ไว้ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันว่ามันจะเย็นขนาดไหน แอร์ตัวนี้จะประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับของ Mitsubishi ปิดประตูหรือยัง
ลืมปิดประตู ประตู
ครับเนี่ยครับ ผลจากการรอคอยนะครับตอนนี้แอร์ได้มีความเย็นออกมาแล้วนะครับนี่ เย็นฉ่ำเลยจากการล้างแอร์ ไปเมื่อกี้สักครู่สักพักใหญ่ๆนะครับนี่ เย็นฉ่ำเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคอันนี้เป็นแอร์ Mitsubishi หน้ากากทองนะครับ Mister Slim
ทำไมพ่อไม่ใส่ผ้าทำไมพ่อไม่เอาผ้ามาใส่อ่ะ
เนี่ยฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ นะครับ ช่องพี่นัทจ๋านะครับนี่ครับ นี่แอร์ตัวนี้ หน้ากากทอง Mister Slim นะครับ Mister Slim หน้ากากทองครับยี่ห้อ Mitsubishi นะครับ ก็ ผลการผลปรากฏว่าแอร์นี้นี่เย็นฉ่ำมากเลยนะครับเย็นชื่นใจครับก็ไม่มีอะไรมากครับการล้างแอร์เคล็ดลับดีๆนะครับก็ทำตามได้โดยที่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ช่องพี่นัทจ๋านะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กด subscribe ข้างล่างนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอชุดนี้ด้วยนะครับ ก็ขอวาจาสุภาพนะครับว่าดีไม่ดียังไงไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะครับโอเคนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
บาย